ประโยชน์ที่สุดของการได้รับวัคซีน ป้องกันโรคโควิดก็คือ จะไม่มีการทวีความรุนแรงของโรคป่วยแล้วจะไม่ป่วยหนักป่วยหนักแล้วไม่ตายอันนี้มีข้อศึกษาออกมาชัดเจนว่านี่คือ สรรพคุณแล้วก็เป็นผลของการได้รับวัคซีนซึ่งสำหรับในความเป็นรัฐบาลนะครับ แค่คนรับวัคซีนแล้วไม่ป่วยหนักหรือไม่ตายเนี่ย รัฐบาลก็ต้องจัดการ คนได้รับวัคซีนแล้วก็ยังใช้ชีวิต New Normal แบบที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะโอกาสติดเชื้อก็ยิ่งไม่มีเข้าไปใหญ่เพราะว่าตอนนี้เนี่ย รัฐบาลไทยเนี่ยในปีแรกนี้นะ เราจัดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน ถ้าจะเชื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนนี้ว่าผู้ผลิตวัคซีนทุกรายได้มาพบแล้วและรัฐมนตรีคนนี้ก็ได้บอกเขาว่าขายเอกชนไหมเขาบอกเขาไม่ขายเขาขายแต่รัฐบาล ผมก็ไม่ทราบว่าแล้วเอกชนจะไปเอาวัคซีนมาจากไหนถ้าเอกชนสามารถนำวัคซีนเข้ามาได้ โดยที่วัคซีนนั้นได้รับการขึ้นทะเบียนจากอย.ของไทยเราก็ไม่มีปัญหา นะครับถ้าทำได้ ก็ยินดี เพราะฉะนั้นเราไม่ปิดกั้นแต่ว่าณขณะนี้เนี่ย ผมยังไม่เห็นมีคน ผู้ผลิตวัคซีนมาขอนโยบายมาขอเสนอตัวตลอดเวลาเขาไม่ขายภาคเอกชนเขาจะขายแต่รัฐบาลแต่มัน government only เขาก็พูดชัดเต็มสองรูหูเลยนี่นะเอกชนจะเอาตรงไหนไปซื้อถ้าซื้อก็คือต้องซื้อผ่านเอเย่นซึ่งมันก็มาค้านกับหลักของอย.เพราะคนที่จะนำเข้ายาเวชภัณฑ์หรือวัคซีนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากอย.สมมติยกตัวอย่างวันนี้มีบริษัท trading firm ใหญ่ๆอะไรก็ได้ซึ่ง เขาจะนำเข้าวัคซีนยี่ห้อหนึ่งเข้ามาเนี่ย ต้องดูก่อนว่าเขามาขึ้นทะเบียนกับอย.อย่างเขาเป็นผู้นำเข้ายาเวชภัณฑ์ได้หรือเปล่า ถ้าเป็นแค่ trading มีเงินอย่างเดียวเข้ามามันก็เป็นวัคซีนเถื่อน ถึงแม้ว่าจะเป็นวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนกับอย.แล้วก็ตามคนที่นำเข้าต้องได้รับการอนุญาตมันมีอยู่2ล็อก วัคซีนจะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนข้อ2คนนำเข้าต้อง register กับอย.ด้วยเพื่อความปลอดภัยเรื่องพวกนี้เราล้อเล่นไม่ได้ตอนนี้เรามีวัคซีนเพียงพอที่จะ cover คน ก็เอา5เหรียญคูณเนี่ย ไม่ใช่ซื้อไป61ล้านโดส ก็300ล้าน อย่าไปสนใจเรื่องงบประมาณครับเพราะว่าวัคซีนขวดหนึ่งเนี่ยใช้เงิน10เหรียญ2โดสนะ300เศษรวมค่าดำเนินการอีกสัก100หนึ่ง400ต่อคนในส่วนรัฐที่รัฐบาลจัดหาให้นะ แต่วันนี้เนี่ยเรา บาทนะครับ400 บาทคนได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันไม่แพร่เชื้อจากวันนี้เป็นต้นไปตัว วัคซีนซิโนแวคล็อต2ที่มา 800,000 โดสเนี่ยเรา allocate 100,000 โดสไปที่ภูเก็ตเลย เรา allocate 50,000 โดสไปที่สมุยเพื่อต้องการจะ อันนี้ก็ต้องทดสอบไงว่าพอไปอย่างนี้แล้วเนี่ยความมั่นใจเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้าความมั่นใจเกิดขึ้นล็อตต่อไปที่มา1 ล้านโดสในเดือนเมษาก็อัดเติมเข้าไปอีกนอกจากนี้นอกจากเรื่องท่องเที่ยวแล้วเราก็จะ คือตอนนี้มันจำนวน มันสามารถใส่ไปในกลุ่มเสี่ยงได้บ้างอย่างเช่นสมุทรสาครอย่างเช่นกรุงเทพมหานครอย่างตอนนี้อาจจะต้องจัดไปแถวแม่สอดแม่สะเรียงบ้างเมื่อทุกคนได้รับวัคซีนกันทั่วประเทศแล้วเนี่ยการ ติดเชื้อก็จะลดลงเป็นนัยสำคัญ การ เสียชีวิตก็จะแทบจะไม่มีการ ทวีความรุนแรงของอาการป่วยก็จะไม่มีซึ่งเป็นไปตาม การศึกษาของผู้ผลิตวัคซีนที่มาขอขึ้นทะเบียน ด้วยเหตุผลแค่นี้เนี่ยรัฐบาลก็ต้องอัดเต็มที่สำหรับการที่จะทำให้ประชาชนทุกคนได้รับวัคซีนอยู่แล้วนะครับ
เสียงตอบรับจากตลาดทุนในช่วงที่ผ่านมาก็เห็นว่าตลาดหุ้นเราก็เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับตอนนี้ ดัชนีก็กลับไปสู่ระดับก่อนโควิดแล้ว นะครับถึงแม้จะช้านิดนึงเพราะเราเป็นประเทศท่องเที่ยวแต่ก็แสดงถึงความมั่นใจของนักลงทุนนะครับเพราะว่าก่อนโควิดเนี่ย ดัชนีเราอยู่ 1,580 นะครับเมื่อสิ้นปี 19 วันนี้ก็ทะลุจุดนั้นไปแล้วนะครับก็ถือว่า ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ก็เริ่มสะท้อนนโยบายรัฐบาลเริ่มสะท้อนเข้ามา ในปัจจัยพื้นฐานของตลาดทุนบ้านเรา ครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงเรื่องตลาดทุนก็คงขึ้นอยู่กับการดำเนินแผนตามแผนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเผื่อฉีดได้ตามแผนจัดหาได้ดีกว่าแผนซะด้วยซ้ำ อันนี้ก็จะยิ่งเป็นข่าวดีสำหรับตลาดทุนนะครับซึ่งวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่า ในปีหน้าตลาดทุนไทยจริงๆตอนนี้ต่างชาติก็เริ่มสนใจมากขึ้นแล้วเพราะเราเริ่มมาแนวทางนี้ที่ถูกต้องนะครับแล้วเราเป็นประเทศที่จะได้รับผลประโยชน์เต็มๆจากการฉีดวัคซีนเพราะเราเป็นประเทศท่องเที่ยวนะครับยิ่งทั่วโลกฉีดกันยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ย ผู้ได้รับประโยชน์ก็คือเรานะครับเพราะเราเป็นประเทศที่สามารถเปิดให้เขามาเที่ยวได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ตลาดทุนก็คาดหวังว่าจะได้เห็น